มันยังไม่จบนะเว้ย กูได้ข่าวไอ้ Predator ตัวล่าสุดมันไปบุกอยู่ที่ดาวเรืองอะ มันเป็น Predator พันธุ์อัลฟา หน้าตาวิปริตชิบหายเลย แต่กูจะฆ่ามันให้ได้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เจอกัน ถ้าจะไปเอาปืนก็ต้องปืนอยู่บ้าน เสือขบดีกว่า รถก็ติดซะด้วยสิ เราใช้อาวุธอะไรดีสู้กับมัน ก็ทำเป็นมีดดาบอะ มีดดาบอยู่ซอยขนส่งอีกไกลอีก หรือเราจะใช้มีดอิโต้บ้านเราดีวะ เอาไงดีวะ จอด เงียบๆมึงไอ้เหี้ย เหมือนกูจะเจอแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยดีไม่ตาย
อย่างน้อยเราก็ฆ่ามันได้เว้ยตัดหัวมันได้ก็ยังดี